ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง บริษัทที่น่าสนใจ เดี๋ยวคุณจิมจะมาถามตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมอยู่ช่วยถามก่อนก็ได้นะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมถามเสร็จแล้วเดี๋ยวผมออก
จะบอกว่า IIG เนี่ยความน่าสนใจของเขาเนี่ย
กลับ
สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือ 2 เดือนสุดท้ายของเขาภาพจะเป็นแบบไหนอย่างไรและเอาจริงๆวันพรุ่งนี้เขาจะมีเปิดตัวธุรกิจใหม่ๆด้วยนะคะมันจะคือธุรกิจไหนเราจะสร้างการเติบโตของเขาแค่ไหนอย่างไร และที่สำคัญคือปีหน้าเขาจะเป็นแบบไหนอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่เราต้องติดตามค่ะและ เอาเป็นว่าเราไปพูดคุยกับท่านนี้เลยค่ะคุณสมชายเมฆสุวรรณโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท I&I Group จำกัดมหาชนหรือว่า IIG อยู่ในสายกับเราตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ คุณสมชายค่ะ ในคือเราพูดคุยกันมาหลายครั้งหลายคราแล้วล่ะนะคะแต่ว่าอย่างยังไงก็แล้วแต่ก็อยากให้พี่สมชายเนี่ยเล่าหน่อยค่ะว่า IIG เนี่ยทำอะไรบ้าง
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ
ก็ IIG เราเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านดิจิทัลและเทคโนโลยี เราช่วยให้ลูกค้าของเราเนี่ยเขา transform ธุรกิจเขาเพื่อให้เขาสามารถแข่งขันและก็เติบโตได้ในเศรษฐกิจดิจิทัล
ค่ะ
โดยระบบที่เราเข้าไปเป็นที่ปรึกษาออกแบบวางระบบเนี่ย
อืม
หลักๆก็จะมีเรื่องของระบบ ERP ซึ่งเป็นระบบหลังบ้านที่ทุกธุรกิจจำเป็นจะต้องมีนะจำเป็นจะต้องใช้ แล้วเราก็มาทำในเรื่องของ CRM ซึ่งเป็นระบบบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้านะองค์กร เก็บข้อมูลที่เกี่ยวกับลูกค้าเอาไว้มากมาย ระบบ CRM จะทำให้เราสามารถรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับลูกค้ามาอยู่บนที่ที่เดียวกัน สามารถมองเห็นข้อมูลแบบ 360 องศา จากหน้าจอหน้าจอเดียวนะฮะเกิดที่สิ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
Customer Single View แล้วเราก็ขยับต่อมาทำในเรื่องของ Customer Experience มาทำในเรื่องของ Digital Marketing นะภาพรวมของธุรกิจหลักๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับผมทีนี้ถามเลยนะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยเราสาย CRM เนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งณขณะนี้ในส่วนของ CRM มีลูกค้าเพิ่มเติมบ้างเพิ่มขึ้นมากหรือไม่อย่างไรฮะณขณะนี้
ครับก็ลูกค้าใหม่ก็เพิ่มเข้ามาต่อเนื่องนะฮะตั้งแต่ไตรมาส 2ก็มีลูกค้าใหม่เข้ามาตลอด
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า ถ้าเราดูอย่างในไตรมาส 3ที่เพิ่งจบไปเนี่ย ธุรกิจของ IIG เนี่ยถ้าเทียบกับ 9 เดือนของปีที่แล้วเนี่ยเราเติบโตถึง 46% นะครับ
อ่า ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็
เพราะ
ถือว่าเป็นอัตราการเติบโตที่สูงมากนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน
ครับผม
ใช่ค่ะ
นะฮะผมก็เชื่อครับ
อืมครับ
จะเห็นว่าIIG เนี่ยเขามีอยู่ 4 ธุรกิจหลักซึ่งรายได้ของ CRM อย่างที่คุณแสบถามไปเนี่ยก็คือมีรายได้ที่เติบโตและเป็นหลักๆของเขานะคะในส่วนของ 2 เดือนสุดท้ายของปีนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับธุรกิจ
เดี๋ยวผมขออนุญาตอย่างนี้เดี๋ยวไล่2เดือนนะ
ครับก็
อ่ะ
ฮะเพราะเมื่อกี้ CRM เราถามไปแล้วนะฮะทีนี้เนี่ยผมถามต่อนะฮะเพราะ
ค่ะ
CRM เนี่ยมันจะเป็นตัวที่มันเชื่อมนะฮะในส่วนของไอ้ธุรกิจที่เป็น digital marketing ถูกไหมครับและณขณะนี้ฮะในฝั่งของ
ใช่ครับ
digital marketing นะฮะที่ไหลมาจาก CRM เป็นยังไงบ้างครับเติบโตดีไหมฮะ
เติบโตดีครับ ตัวนี้เนื่องจากว่าเริ่มต้นเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะเป็นปีแรกนะฮะที่เขา ดำเนินธุรกิจเต็มปี เราก็คาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยในส่วนของ เรื่องของ customer experience เนี่ยจบปีเนี่ยรายได้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณแตะๆสัก20 ล้านนะฮะก็เป็นปีแรก
ครับ
ซึ่งตัวนี้ผมมองว่าปีหน้าเนี่ยต้องเติบโตระดับที่เรียกว่าเกิน 100% นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสถานการณ์เนี่ยเริ่มมาใช่ไหมกลุ่มพวกนี้มาจาก CRM ใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นกลุ่มใหม่เข้ามาเลย
มีทั้งสองส่วนครับมีทั้งสองส่วนครับ
ครับผมอ่าฮะแนวโน้มอัตราการเร่งเป็นยังไงบ้างอ่ะที่ไหลมาจาก CRM อะครับคือ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเข้าใจนะคุณผู้ชมจะรู้ว่า CRM เนี่ย IIG เขาเป็นเจ้าอยู่แล้ว แล้วทีนี้เนี่ยเขาจะมี Digital Marketing และทีนี้เนี่ยในส่วนของลูกค้าเก่าเนี่ยก็จะเริ่มมาใช้ สินค้าใหม่มากขึ้นก็คือ Digital Marketing อัตราเร่งเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงผมอยากรู้นิดนึง
ผมเชื่อว่าตรงนี้ก็จะ โตแบบ exponential นะครับ
กลับ
จะเห็นว่าช่วงแรกเนี่ยอย่างปีนี้เนี่ยปีนี้ลูกค้าในส่วน Digital Marketing เนี่ยก็จะไหลมาจาก CRM อย่างที่คุณแสบว่านะครับ แต่ทีนี้ใน pipeline ของเราตอนนี้เนี่ย จะมีลูกค้าเป้าหมายเนี่ยซึ่งไม่ได้ไหลมาจาก CRM จะเป็นลูกค้ากลุ่มใหม่เลย
อืม
ซึ่งเขาอาจจะใช้ CRM อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับก็จะมีลูกค้าในกลุ่มนี้เข้ามาด้วยซึ่งผมบอกว่า ไอการเติบโตในส่วน Customer Experience Digital Marketing เนี่ยก็จะโตแบบ exponential เลยครับปีหน้ายังไงต้องเห็นโตตรงนี้ต้องโตกว่าเท่าตัวแล้วครับต้องเกิน 100% ขึ้นไปครับ
กลับมาที่คำถามคุณจิมนะฮะคือสถานการณ์เราเล่นเห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของ2เดือนสุดท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงที่บริษัท
เป็นช่วง high season หรือไม่อย่างไร
อัดงบหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่าลองอธิบายให้ผมฟังนิดนึงฮะ
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมครับอย่างที่ผมเคยเรียนมาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม ค่ะ
ธุรกิจเรามันก็จะมี pattern ที่ seasonal นิดหน่อย ก็คือในช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยมันก็มักจะ peak นะครับสองเดือนสุดท้ายเนี่ยเราก็เชื่อว่าก็ยังจะเป็น อยู่ใน pattern นั้นอยู่ นะครับแล้วเราก็เชื่อว่า ประมาณการรายได้ที่เราเคยให้ไว้ประมาณการรายได้รวมทั้งปีก็เห็นแน่นอนครับมาตามนัดแน่นอนครับ
ครับผม
อืม ค่ะนะคะ
เมื่อกี้เป็นธุรกิจเก่าไปแล้วใช่ไหม
มา
ทีนี้มันมีความน่าสนใจอยู่ฮะเพราะว่าเราสายซอฟต์แวร์อยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังเดินหน้าอยู่นั่นก็คือว่าเรากำลังที่จะเปิดตัว
ตามนัด
สินค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาได้ข่าวมี Data Analytics ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับตรงที่เราเตรียมทำตรงนี้เนี่ย คือตอนนี้เนี่ยมันถึงยุคที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือการใช้ Data ทั้งนั้น นะครับทีนี้การใช้ Data เนี่ยมันไปทุกวันนี้มันไปไกลมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราไปมองในเรื่องของ Data Analytics เนี่ยมันมีเทคโนโลยี stack อยู่ พอสมควร นะฮะเพราะฉะนั้นบริษัทที่ทำในเรื่องของ Data Analytics แบบจริงจังแล้วก็สามารถที่จะทำได้ในระดับที่เรียกว่าเป็น full stack ของเทคโนโลยี
อืม
เรื่องของ Analytics เนี่ยในบ้านเรายังแทบไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราได้ตั้งทีมขึ้นมาในการที่จะทำ Data Analytics เนี่ยแบบ full stack เลย ซึ่งคำว่า full stack ตรงนี้หมายความว่า มันจะเป็นแบบ end to end นะฮะ ซึ่ง ไอ้ผลิตภัณฑ์ใหม่ตรงนี้มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งจะประกอบไปด้วย3ส่วนด้วยกัน
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของ Salesforce ซึ่งเขาไป acquire บริษัทอื่นมานะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Third Party และที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ IIG เป็นคนพัฒนาขึ้นมาเอง เพื่อให้เทคโนโลยีในเรื่องของ Data Analytics เนี่ยมัน complete เป็น solution ที่ complete คือเข้าไปแล้วทำให้กับลูกค้าแล้วจบได้
อืม ครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าณขณะนี้ผมเป็นลูกค้าใครก็ได้แล้วเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าช่วย improve บริษัทผมเพิ่มเติมขึ้นหน่อยครับเรามี Data Analytics บริการเขาหรือว่าต้องไปเก็บใหม่หรือยังไงฮะ
ถูกต้องครับคือตรงนี้เราต้องมองอย่างนี้ครับ ในองค์กรเนี่ยโดยเฉพาะ องค์กรขนาดใหญ่เนี่ยซึ่งมีการใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนเนี่ยเราจะพบว่าเขามีแหล่งข้อมูลมาจากหลายแหล่งด้วยกัน นะฮะ ข้อมูลบางส่วนก็อาจจะอยู่บน ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปที่เป็น CRM เป็น ERP ข้อมูลบางส่วนก็ได้มาจากการทำ digital marketing ของเขาเอง ข้อมูลบางส่วนก็ได้มาจากพวก social platform ต่างๆนะฮะเราก็จะเห็นว่าคนพูดกันเรื่อง Big Data เรื่องการทำ Analytics ต่างๆเหล่านี้เนี่ยแต่คนที่สามารถทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรม แล้วเอา Data เนี่ยไปทำให้มันเกิดเป็น uplift revenue ทำยังไง Data เนี่ยมันจะกลายมาเป็น revenue กลายมาเป็นรายได้ของกิจการให้ได้ ตรงนั้นคือจุดหมายปลายทางในเรื่อง Data Analytics Solution ของเรา คือต
อืม้
องเปลี่ยน Data ให้มันเป็นรายได้เพิ่มให้กับธุรกิจของลูกค้าได้ นะครับ
กลับ
ทีนี้ ที่ผมเรียนไปก็คือว่าไม่ว่าคุณจะใช้ระบบอะไรอยู่ก็ตาม ไม่ว่า Data คุณจะอยู่บน source ไหนก็ตาม เราสามารถที่จะเอา Data พวกนั้น consolidate เข้ามาให้อยู่ในที่เดียวกัน เราสามารถที่จะทำในเรื่องของ Data Cleansing นะฮะ จัดระบบระเบียบของข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ทำ Data Visualization สามารถทำให้มองเห็นวิเคราะห์ข้อมูลได้ ไปจนกระทั่งถึงการทำพวก predictive model การทำ machine learning การทำเรื่องของ AI ทั้งหมดจะอยู่ใน stack นี้ทั้งหมดครับ
นะฮะคือมันจะแตกต่างจาก digital marketing อันนั้นมันเป็นลูกค้านะฮะแล้วก็กวาดมาแต่อันนี้เนี่ยมันคือระบบนะฮะเราจะเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้ให้มันมีสตุ้งสตางค์เข้ามา
ใช่ครับ
โอกาสเป็นยังไงฮะโอกาสเนี่ยพอเราเริ่ม launch ออกไปแล้วในฝั่งของลูกค้าให้กระแสตอบรับเป็นยังไงฮะเริ่มมีใครต้องการใช้หรือยังครับ
ตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งจะเริ่มนะครับ
กลับ
ก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยก็ผมก็คุยกับทันหุ้นเป็นคนแรก
ขอบคุณครับ
จริงๆพรุ่งนี้เราก็จะมี press conference กับนักข่าวนะครับ ซึ่งเราจะเปิดตัวหน่วยธุรกิจใหม่ ซึ่งทำเรื่องของ Data Analytics โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวกับ Public เป็นครั้งแรก แล้วก็ขณะนี้เนี่ยใน
อืม
pipeline เนี่ยเรามีลูกค้าที่จ่อที่จะใช้งานอยู่แล้วครับ
ครับครับ <laughs> ของคุณขอบคุณ
ครับ
จ้ะ
เลยเล่าเลยเล่าให้หมดก็ดีฮะมันจะได้เห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักในการนำลูกค้าก็คือว่าเราก็ลูกค้าเก่าก่อนแล้วถ้าเกิดลูกค้าใหม่สนใจก็ใส่เข้ามามันถือว่าเป็นตัวต่อยอดเพิ่มเติมอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะแล้วโดยทิศทางของเราเนี่ยเราจะมีพวกซอฟต์แวร์ใหม่ๆเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจอย่างเงี้ย โดยตลอดหรือเปล่าหรือยังไงครับ
เราก็พยายามที่จะเสริมเข้ามาตลอดนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมเคยเรียนไปว่า เรามีความต้องการที่จะพัฒนาซอฟต์แวร์ของตัวเองด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มันก็จะอยู่ใน pipeline นะฮะซึ่งในปีหน้าก็คงจะมี ออกมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องรอนิดนึงครับ
กลับพวกนี้เนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าในเชิงของรายได้นะครับในสำหรับนักลงทุนนะฮะก็คือพอมันมีตัวหนึ่งขึ้นมาแล้ว CRM มาแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวดัน growth แล้วก็วันนี้เราก็เริ่มมี Data Analytics ก็จะเป็นตัวดัน growth ไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
กราบผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าดูมุมมองแล้วเนี่ยบริษัทของเราเนี่ย คุณสมชายณขณะนี้เนี่ยระวังโกรธปีนึง <laughs> เอาสักเท่าไหร่ดี
อย่างนี้ครับ คือถ้าเรามองถึงเป้าหมายปีหน้าเนี่ยในส่วน CRM เนี่ยเห็นการเติบโตไม่ต่ำกว่า 30% แน่นอน
กราบ
นะฮะในส่วนของ ERP เนี่ยเขาอาจจะเติบโตไม่มากแต่ก็จะได้กระแสในเรื่องของ Cloud Adoption ที่มาช่วย drive การเติบโตของธุรกิจ ERP เราก็น่าจะเห็นการเติบโตอยู่ในระดับ 10-20% ส่วนเรื่องของ
กราบ
Digital Marketing อย่างที่ผมเรียนไปตรงนี้เนื่องจากเข้ามาจากฐานที่เล็กเนี่ยอัตราการเติบโตปีหน้าต้องเห็นระดับ
100
100% ขึ้น นะครับ
กราบ
และเมื่อรวมกับธุรกิจ Data Analytics ที่เราจะ เปิดตัวพรุ่งนี้นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยปีหน้าเนี่ย การเติบโตรวมทั้งบริษัทก็ต้องไม่ต่ำกว่า 30% ก็พูดง่ายๆว่าจะต้องเห็นอยู่ในช่วง605รายได้รวม650ถึง700ล้านน่าจะมีให้เห็นแน่นอน
กราบผมอ่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับอ่ะคุณจิมมี่
โดยที่ทั้งหมดเนี่ยการเติบโตทั้งหมดตรงนี้ก็ยังเป็นการเติบโตแบบที่เรียกว่าออร์แกนิกคือเติบโตจากภายในล้วนๆครับ
ครับ
อืม
กราบกราบอ่ะอันนี้เข้าใจฮะแต่มันมีโอกาสในการเติบโตแบบ
อ่า
inorganic ไหมฮะ take over ไหมฮะ
โอ้จังสัญญาณแบบนี้เป็นไงบ้างคะ <laughs> จังหวะนี้
ต้องปีหน้าครับปีหน้าถึงจะเห็นความชัดเจนเรื่องนี้ครับ
ครับผมเอา
อืมโอเคค่ะ
นะฮะ อ่ะนะครับโอเคนะฮะอ่ะผมเหลือสั้นๆผมไม่แน่ใจเผื่อคุณสมชายอยากจะพูดอะไรกับนักลงทุนเชิญครับ
ครับก็ จะเห็นว่าผลการดำเนินการที่9 เดือนนะฮะของปีนี้เนี่ย ถ้ายอดรายได้รวมเนี่ยเราก็เติบโตสูงนะครับ อยู่ในระดับ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์การเติบโตของกำไรเมื่อเทียบกับ9 เดือนของปีที่แล้วก็เติบโตขึ้นระดับ 60% นะฮะผมก็เชื่อว่าเป็นธุรกิจที่เรายังคงโตอย่างต่อเนื่อง และในท่ามกลางสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นหุ้นที่สามารถสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนได้ ผมก็ขอฝากให้กับท่านนักลงทุนด้วยครับ
ครับผมอ่ะนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
อ่าโอเคค่ะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ